สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะไม่ทรงใช้เวลาพักผ่อนในช่วงเทศกาลพระคริสตสมภพในปีนี้ ซึ่งตารางพระกรณียกิจของพระองค์นั้นได้เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองพิธีที่วาติกัน ค่ำคืนคริสต์มาสที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาทรงประกอบพิธีมิสซาที่พระแท่นหลักณมหาวิหารนักบุญเปโตร โดยมีผู้แสวงบุญจำนวนมากได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมพิธีมากกว่าปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ โดยพิธีมิสซาเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในกรุงโรม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จกลับมายังระเบียงของมหาวิหารนักบุญเปโตรในช่วงเที่ยงของวันพระคริสตสมภพ เพื่อประทานพรแก่กรุงโรมและชาวคาทอลิกทั่วโลก เนื่องจากโรคระบาดปีที่แล้ว สมเด็จพระสันตะปาปาได้ประทานพรนี้จากโถงในมหาวิหารนักบุญเปโตร ในวันส่งท้ายปีเก่า พระองค์ทรงสวดบทขอบพระคุณพระเจ้า ภายในมหาวิหารเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อโมทนาคุณพระเจ้าสำหรับปีที่ผ่านมาก่อนที่พระองค์จะพระดำเนินชมถ้ำพระกุมาร ภายในมหาวิหารนักบุญเปโตร เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงประกอบพิธีมิสซาโอกาสสมโภชพระนางมารี พระชนนีพระเจ้า ในวันที่หนึ่งมกราคม เวลา สิบนาฬิกา ซึ่งพิธีมิสซานี้จัดขึ้นพร้อมกับวันสันติภาพโลก พระองค์จะทรงประกอบพิธีมิสซาอีกครั้ง ในวันที่หกมกราคม ที่มหาวิหารนักบุญเปโตร ในโอกาสสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่นักปราชญ์สามคนมาถวายคำนับพระกุมารเยซูเจ้า แม้ว่าจำนวนผู้เข้าร่วมจะถูกจำกัด แต่ในที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็จะสามารถประกอบพิธีมิสซาโอกาสวันพระคริสตสมภพณวาติกัน ด้วยการมีส่วนร่วมกับผู้ศรัทธามากขึ้นอีกครั้ง ผู้แสวงบุญกลับมาที่จัตุรัสมหาวิหารนักบุญเปโตรในวันรุ่งขึ้นหลังคริสต์มาสเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส สวดภาวนาบททูตสวรรค์แจ้งข่าวจากหน้าต่างที่ประทับของสมเด็จพระสันตะปาปา สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสถึงวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้าว่า จงให้ความสนใจเป็นพิเศษกับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัว และเรียนรู้ที่จะรับฟังซึ่งกันและกัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า สิ่งนี้ช่วยเราได้อย่างมาก
Questo
การสนทนากันในครอบครัว
ci aiuta tanto a parlare in famiglia,
พูดคุยกันที่โต๊ะ
parlare a tavola,
สนทนากันระหว่างพ่อ แม่ และลูก
il dialogo fra i genitori e i figli,
พูดคุยกับพี่น้อง ช่วยให้เราได้สัมผัสกับรากเหง้าของครอบครัวที่มาจาก
il dialogo fra i fratelli, ci aiuta a vivere questa,
บรรพบุรุษของเรา จงสนทนากับปู่ย่าตายาย
questa radice familiare che viene dai nonni. Il Dialogo con i nonni.
พระองค์ทรงเตือนต่อไปถึงหนทางต่างๆที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถแตกแยกจากกัน มันเป็นสิ่งที่อันตราย
Pericoloso
เมื่อเรา กล่าวโทษกันและกันถึงความผิดพลาดของแต่ละ
quando invece di ascoltarci ci rinfacciamo gli sbagli,
คน แทนที่จะรับฟังและ
quando anziché avere gesti di cura per gli altri ci fissiamo nei nostri bisogni,
ใส่ใจกัน เรากำลัง มุ่งความสนใจไปที่ความต้องการของตนเอง
quando invece di dialogare
แทนที่จะสนทนากัน
ci isoliamo con il telefonino.
เรากลับแยกตัวอยู่กับโทรศัพท์ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
È triste vedere a pranzo una famiglia, ognuno con il proprio telefonino, senza parlarsi.
ครอบครัวที่กำลังรับประทานอาหารกลางวัน โดยที่ทุกคนใช้โทรศัพท์ของ ตนเอง
Ognuno parla col telefonino.
โดยไม่พูดคุยกัน ทุกคนใช้โทรศัพท์กันหมด สมเด็จพระสันตะปาปายังทรงแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ด้านประชากรในอิตาลี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีอัตราการเกิดที่ต่ำที่สุดในโลก
Parlando della famiglia
เมื่อกล่าวถึงครอบครัว
mi viene una preoccupazione,
พ่อมีความกังวล อย่างน้อยก็ที่นี่
una preoccupazione vera,
ในอิตาลี จากปรากฏการณ์ Demographic Winter ซึ่งดูเหมือนว่าหลายคนหมดความปรารถนาที่จะมีบุตร
almeno qui in Italia, l'inverno demografico. Sembra
และ คู่รักหลายคู่ไม่ต้องการมีบุตร
che tanti hanno perso l'illusione
หรืออยากมีบุตรเพียงคนเดียว คิดดู
di andare avanti con figli
นี่คือโศกนาฏกรรม
e tante coppie preferiscono rimanere senza o con un figlio soltanto. Pensatevi a questo, è una tragedia.
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงระลึกถึงการประชุมครอบครัวโลกที่กำลังจะจัดขึ้นที่กรุงโรม ช่วงฤดูร้อนครั้งหน้า และตรัสอีกว่าในขณะที่พระองค์ไม่สามารถตอบกับข้อความคริสต์มาสทั้งหมดที่ทรงได้รับ พระองค์ก็อธิษฐานภาวนาเพื่อทุกคนที่ได้ส่งข้อความให้แก่พระองค์